เป็นอะไรที่แบบคนเยอะมากทุกคนเป็นงานที่แบบว่าคนเยอะมากแล้ว สนุกมากกับน้องแล้วบุ๋มชอบความที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนความชัดเจนที่มันโดยที่ไม่ต้องพูดโดยที่ไม่อะไรอะดูจากการกระทำไม่ส่วนตัวนะคะอันนี้ส่วนตัวคือแบบความที่ชอบน้องแล้วชิปน้องอยู่เนาะ อืม ก็คือ ผ้า ผ้า ของน้องปายที่น้องขายอยู่อาจจะมี เอฟ ซี ให้ก็ได้หรืออะไรก็แล้วแต่มันคือความสำคัญ มันคือการกระทำหรือความชัดเจนที่เขา ให้ความสำคัญน่ะเออ จริงๆเขาไม่ต้องใช้ผืนนี้ก็ได้นึกออกไหมผ้ามีเยอะแยะแล้ว มันขึ้นสองงานแล้วนะไม่ใช่แค่งานนี้งานเดียว งานคู่ที่ขึ้นกับปายตอนแรกธนดลบอกจะโยนจะแจกอะไรอย่างเงี้ยปายบอกไม่แจกไม่แจกเหมือน อ่านปากน้องนะฟิลเหมือนแบบว่าของกูของกูเหลือเหลืออยู่ผืนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออจนมาถึงเห็นวันนี้ก็ไม่รู้ว่าอาจจะมี เอฟ ซี ให้น้องก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้แต่ มันคือความสำคัญเขาก็ยังเลือกที่จะเอาผ้าแบบนี้ผืนนี้หรือ ของปายปายโอดิโอขึ้นไปบนเวทีกับเขา บอกแล้วไปแบบไม่ได้มาก็เหมือนมา เนอะ แต่ชอบอ่ะน่ารัก สนุกมากคอน เราดูหน้าจอยังสนุกเลยอ่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกับพวกเราร้องครับผมผมคิดว่าหน้าเวทีหน้าจะ เป็นคนที่ โสดซะส่วนใหญ่เนาะมาเนาะ ผู้หญิงก็ยังไม่มีผัวผู้ชายก็ยังไม่มีเมียมาเที่ยวกันวันนี้มาหาผัวหาเมียที่นี่เลยเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่มาดูพวกเราครับสำหรับท่านชายวันนี้ใครที่มาแล้วยังไม่มีแฟนขอให้คุณได้แฟนกลับบ้าน ท่านหญิงที่มาวันนี้มาดูพวกเราขอให้คุณได้ความรักดีๆจากตรงนี้ และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอ้าวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเรียนเชิญทุกคนเซิร์งไปน้ำกันกับพี่น้องครับ ยาวๆต่อจากนี้กับพวกเราลิสแตนและทุกท่านครับผม มวนให้ถึงที่สุดเอาให้สุดเอาให้สุดพี่น้องครับมวนปีใหม่ เขาออกมาของแท้ เชิญยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ส่งเสียงเสียงมาเสียงมา พอทำงานแล้วพี่น้องครับ มวนเอ้ย โอ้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  นวลเอ้ยนวลเสียงผมร้องต้องส่องเงา นี้ผักกระเดาผักกระดู
เดี๋ยวอยากให้ดูบรรยากาศคนด้วยทุกคนสนุกมาก
ธรรมชาติแห่งบาดาฝนตกมามีของกินแรงแห่งเย็นห้วยน้องแห่งเดือนหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อ มาด้วยกายจับมันจะแบ่งได้บ่าวสาวนั้นเขาคงเสียงแคนของเสียงตุ่ม ลุงมาแรงแรงตุ่ม เสียงแคนของเสียงต่ออ่อนอ่อนดีโอ มาเด้อมาช่วยกันก่อ คนที่ไม่เอ่ย ที่ไม่ยัง คนที่ไม่เอ่ย
ทุกคนสนุกมาก
สวยหล่อกันจังมาเก็บครับเก็บครับ อารมณ์พัดไปทีจะโอ้ทียกมายกไป อารมณ์พัดไปทีจะโอ้ ยกมายกไป ขอมือคนที่ ยังไม่มีผัวยกมือเลยนะ ขอดูมืออีกทีดูมืออีกที ยกไปยกไป ยกไปทีก็โอ้ยยกมายกไปอันนาพวกเรามาทีอันนาพวกเรามาทีครับคืนนี้คืนสุดท้ายใส่ให้เต็มที่พี่น้องเร็ว Let's go ยกย้ายใส่ยกไปกับพี่น้องความสุขกันที่สุดครับคืนนี้ เตรียมตัวเตรียมตัว เวลาของมาของคน คนที่อยู่เมืองไกลเป็นบ้านบ่ที่สั่งเลยเนาะ โอ้โห ที่โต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  เอาไปแล้วที่โตเฮ็ดคนโตเฮ็ดคนไงคนที่อยู่เมืองกรุงออกไปหากันเอาเลยโอ้โห ออกจากเมืองที่วุ่นวายมาอกมาคนที่เฮายัง มาอกมาคนทั้งปี